แปรงฟันหนูแปรงฟันยังไงเวลายายแปรงให้ โอ้ยเหม็นน่ะ เพชรตดเหม็นน่ะ โอ้ยเหม็นน่ะ อึ่งมันร้อง อึ่งน้อย
หนู น้องผมเก่งร้องเพลงก็ได้แล้วก็มีเอาพังเจียมอบ
เพลงอะไร
เพลงแชมป์พังอบ
กุหลาบ
เด็ก
พอแล้ว
หักไก่ทำไป
เจ็บมาจน
หัวใจ
เซเว
ขอกินน้ำหน่อย
ร้องเพลงให้ฟังก่อน
มามาบาพี่พอแล้วหากไก่ทำไป กระโดดหัวใจเทเวน เอาแม่ใครอ่ะ
มีคนแอบถ่าย
เฮ้ย
ตายแล้ว หอมเผื่อหน่อยครับ
หอมเธอเหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยน
ข้ามกันกาย
ของน้องได้ อย่าหลุดไหลเด้อ แซ่บบ่
แคบ อ่ะติดคอ ตะตะตะเอ
มีคนมาหลอกกินนะ พลอยว่าอะไร พุ่นน่ะ กุหลาบละเด้ออยู่พุ่นน่ะ พอแล้ว
โอ้ย
พอแล้ว เอาเพลงอะไรอีกนะ
เอาเพลง
มาส่ง
สวายคามีเด้อ
ไป ให้เขาพา
นะ
เพลงฝรั่งดู
เพลงฝรั่ง
เพลงฝรั่ง <laughs> Happy
Birthday to you Happy birthday
ตบมือด้วย เอา ขี้ตัว เดี๋ยวแอนนามาปล่อยเสื้อผ้านะคะ วันนี้ เจอกันในเพจ มันจะเขียนว่า เดี๋ยวแอนนาแชร์เพจให้ใน แชร์เพจให้ในอันนี้นะคะ ใน Facebook นะคะ ทุกคน ฝากกดเข้าไป ฝากกดเข้าไป ให้กำลังใจหน่อยเด้อ
ตับเนื้อปลา จะตัดแล้วนะ
พลอยอะไรให้แม่
ไปค่ะ
พลอยค่ะพลอยทำอะไร
พี่ค่ะพี่ค่ะ
อ๋อน้องเป็นพี่เหรอคะ
พลอยเพียนพี่ค่ะ
พลอยเป็นพี่
เดี๋ยวจะตัดดีๆนะ
อาทิตย์หน้าเจอกันพิษณุโลกได้ค่ะ
แม่ จ้า นี่เอาจะดีดีๆนะอะไรชุดค่ะ นี่มามือมานี่
ค่ะ
มือถึงนะจันมือไม่เจ็บเลย
ปล่อยตอนเย็นนะคะปล่อยตอนเย็นครับค่ำๆนะ
ไม่เจ็บเลย
โอ้ยังไม่เสร็จเลยเอา
เอามืออุ้ย
เท่าไหร่เท่าไหร่คะ
มา เลย
ไซส์ใหญ่ค่ะไซส์ใหญ่มีค่ะไซส์ M L อะไรเงี้ยก็มี ส่วนมากจะเป็นไซส์ M ค่ะจะเป็นเสื้อผ้าที่เป็นไซส์เดิมแอนอะ
นี่ตับเล็บก่อน ตับ ตับตับตับ
ไซส์เดิมก็คือหนูจะสะโพกใหญ่อะหนูเอวใหญ่ด้วย ใส่ได้ค่ะใส่ได้ ไซส์เล็กก็มีไซส์เล็กก็มีบ้างเป็นบางส่วน
นี่ค่ะแล้วค่ะ
ขอบคุณมากค่ะเท่าไหร่คะ
เลยค่ะ
จ่ายตังก่อน F ทัน F ทันแต่ว่ามันมีอย่างละตัวไงมันอาจจะแย่งกันหน่อย
ขอบคุณค่ะพี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ค่ะอ๋อร้องเพลงให้ฟังก่อนได้ไหมคะ หนูกินน้ำแตงโมไหมคะ พลอย